ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีแล้วมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี
เลือกทีมโศกนกเต็นก้าวหน้าเต็มที่เพื่อตำบลหนึ่งเสียงเปลี่ยนบ้านเราโปรดเลือกนายธนกรพงศิลาหรือว่าเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโศกนกเต็นคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลโศกนกเต็นที่เคารพรักทุกท่านวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเป็นวันเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโศกนกเต็นโปรดเลือกนายธนกรพงศิลาหรือว่าโปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2เลือกทีมโศกนกเต็นก้าวหน้าเต็มที่เพื่อตำบลหนึ่งเสียงเปลี่ยนบ้านเรานายธนกรพงศิลาเบอร์2จบการศึกษาระดับปวชไฟฟ้าสาขาไฟฟ้ากำลังจบการศึกษาระดับปริญญาตรีวิศวกรรมศาสตร์สาขาอิเล็กทรอนิกส์มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมทีมงานผู้บริหารมืออาชีพนายลีนวัฒน์คำพาเกะจบการศึกษาระดับปวชช่างไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นจบการศึกษาระดับปริญญาตรีคณะรัฐประศาสนศาสตร์มหาวิทยาลัยพระนครประสบการณ์ผู้เชี่ยวชาญด้านการทำฟาร์มเกษตรเคยได้ร่วมงานกับบริษัทเอกชนหลายๆแห่งนายสุวัฒน์ธรรมธรอดีตสมาชิกสอบต.ตำบลโศกนกเต็นหมู่
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
3 บ้านหนองบัว 12 ปีนายประสิทธิ์จันทมาศอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ 5 บ้านเพกน้อย 12 ปีนายบรรจบศรีสะอดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ 10 บ้านโศกพัฒนา 8 ปีเป็นคณะกรรมการนาแปลงใหญ่ของอำเภอพลเลือกทีมโศกนกเต็นก้าวหน้าเต็มที่เพื่อตำบลหนึ่งเสียงเปลี่ยนบ้านเราโปรดเลือกนายธนกรพงศิลาหรือว่าเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโศกนกเต็นคนใหม่โปรดกาเบอร์2เบอร์2เบอร์2
เดินตลาดยังเลี้ยวซ้ายและขวากับข้าวกับปลาเรายังเลือกของดี จะซื้อหมูกุ้งไก่ปูปลายังดูเหงือกดูตาไม่เลือกที่ทางปี ถ้าโคเนื้อเอามาทำอาหารเรายังคัดสรรไม่ใส่สารเร่งสี เลือกคนเข้ามาเป็นผู้แทน ไม่ต้องเป็นซุปเปอร์แมนแต่ขอให้เป็นคน ดี
นโยบาย 7 ข้อหลักนายธนกรพงศิลาหรือว่าผู้สมัครนายก เบอร์ 2 เบอร์ 2 พร้อมทีมผู้บริหารได้วางแนวนโยบายโดยคำนึงถึงแนวนโยบายของรัฐและของจังหวัดให้สอดคล้องกับของตำบลที่จะดำเนินการภายใต้นโยบายคุณธรรมนำบริหารด้วยวิสัยทัศน์ที่ว่าประชาชนมีอาชีพและสร้างรายได้ที่มั่นคงสังคมมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีสภาพแวดล้อมที่น่าอยู่อาศัยการบริหารท้องถิ่นมีความโปร่งใสและเป็นธรรมสื่อสารวัฒนธรรมของชุมชนและจะยึดแนวนโยบายที่ความต้องการของประชาชนชาวตำบลโศกนกเต็นโดยมีรายละเอียดของนโยบายแบ่งเป็น 7 ด้านดังต่อไปนี้ 1. นโยบายเร่งด่วน 1.1 สร้างศรัทธาให้กับประชาชนองค์กรภาครัฐและเอกชนต่อองค์การบริหารส่วนตำบลโดยการทำให้เห็นถึงความจริงใจจริงจังที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆในตำบลด้วยความโปร่งใส
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
1.2 สร้างความมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการและการดำเนินการกิจการต่างๆขององค์การบริหารส่วนตำบลโดยยึดแนวทางในระบอบประชาธิปไตย 2. ด้านเศรษฐกิจ 2.1 ส่งเสริมแนวนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงตามพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 2.2 ส่งเสริมอาชีพเกษตรยั่งยืนควบคู่ไปกับการใช้ปุ๋ยชีวภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิต 2.3 ส่งเสริมการทำอาชีพเสริมโดยสนับสนุนกลุ่มอาชีพต่างๆในตำบลทั้งในด้านเงินทุนและวิชาการมีการร่วมมือกันในการผลิตและการจัดจำหน่ายสินค้าของตำบล 3. ด้านโครงสร้างพื้นฐาน 3.1 สร้างปรับปรุงถนนให้พอเพียงและมีคุณภาพในการสัญจรและขนส่งผลผลิตทางการเกษตร 3.2 ขยายเขตไฟฟ้าให้มีใช้ทุกครัวเรือนรวมทั้งการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างตามสถานที่สาธารณะ 3.3 สร้างปรับปรุงแหล่งน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคและเพื่อการเกษตรโดยการขุดสระน้ำบ่อน้ำตื้นเขินและระบบประปาที่สะอาดดื่มได้ 4. ด้านสังคม 4.1 สร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในตำบลและผู้มาเยี่ยมเยือนโดยการประสานกับตำรวจในท้องที่และอปพร.เป็นต้น 4.2 จัดสิ่งแวดล้อมให้น่าอยู่อาศัยและมีความปลอดภัยติดกล้อง CCTV ในจุดสำคัญของแต่ละหมู่บ้าน 4.3 ต่อต้านยาเสพติดโดยการรณรงค์ในเรื่องของโทษและภัยจัดการแข่งขันกีฬาประเพณีเยาวชนพ่อบ้านแม่บ้านต้านยาเสพติด
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก thetid.com
4.4 นำนโยบาย 1 ตำบล 1 สวนสุขภาพเพื่อให้มีพื้นที่ในการออกกำลังกายคนในชุมชนจะได้มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงโปรดเลือกเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกอบต.โศกนกเต็นโปรดเลือกนายธนกร พงศิลาหรือว่าโปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกนายธนกรพงศิลาหรือว่าเป็นนายกอบต.โศกนกเต็นเลือกทีมโศกนกเต็นก้าวหน้าเต็มที่เพื่อตำบลหนึ่งเสียงเปลี่ยนบ้านเรา
ใครเอาเงินมาแจกจ่ายให้เราอย่ากาชื่อเขาเพราะเขาไม่ใช่คนดี เขาซื้อเสียงและเขาไปถอนทุนบ้านเมืองว้าวุ่นก็เพราะไอ้คนพวกนี้ต้องเลือกคนที่นโยบายไม่ร่ำรวยก็ได้แต่ขอให้มีศักดิ์ศรี บ้านเมืองจะพัฒนา เราคงจะได้ลืมตาและเชิดหน้าสักที
เลือกทีมโศกนกเต็นก้าวหน้าเต็มที่เพื่อตำบลหนึ่งเสียงเปลี่ยนบ้านเราโปรดเลือกนายธนกรพงศิลาหรือว่าเป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโศกนกเต็นคนใหม่โปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 5 ด้านการศึกษา 5.1 สนับสนุนการศึกษาของโรงเรียนประถมศึกษาในตำบล 5.2 การพัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนโดยศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของตำบล 5.3 ส่งเสริมการศึกษานอกโรงเรียนและการเรียนรู้แบบออนไลน์ 6 ด้านศาสนาและวัฒนธรรม 6.1 ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางศาสนา 6.2 รักษาสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของท้องถิ่น 6.3 สนับสนุนส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นให้มีการอนุรักษ์ไว้ต่อไป 7 ด้านบริหาร 7.1 การให้บริการมีความสะดวกรวดเร็วเสร็จสิ้นณจุดเดียว One Stop Service 7.2 เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมของผู้บริหารสมาชิกและพนักงานของตำบล 7.3 ประสานงานและสนับสนุนกลุ่มและองค์กรต่างๆในตำบลให้มีบทบาทมากขึ้นโปรดเลือกเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เป็นนายกอบต.โศกนกเต็นโปรดเลือกนายธนกรพงศิลาหรือว่าโปรดกาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 วันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาพี่น้องเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2 เลือกนายธนกรพงศิลาหรือว่าเป็นนายกอบต.โศกนกเต็นเลือกทีมโศกนกเต็นก้าวหน้าเต็มที่เพื่อตำบลหนึ่งเสียงเปลี่ยนบ้านเรา 28 พฤศจิกายนเข้าคูหากาเบอร์ 2 เบอร์ 2 เบอร์ 2
ชาติไทยจะมีศักดิ์ศรีถ้าได้คนดีและมาเป็นผู้แทนคนไทยสุขใจทั่วแดนถ้าได้ผู้แทนที่เป็นคนดี